เฮ้ย มีคนแล้ว มีคนครับ
คนมาค้นแล้วด้วย
เออมันยังอยู่แน่นอน เฮ้ยเฮียตกตกหืม
เจ็บไหมนั่นน่ะ
ตายเลยเหรอ
เพียบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังมีอีกเหรอวะ ข้างบนบ้านกูเลยนะ นี่หว่า
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยสองคนนี้แม่งดูเชยกันอยู่สินะ เรานี่ ใจร้ายจังมาแจมเขา บอกเลยของไอ้เหี้ยนี่ของโคตรฟู
มีกระสุนเขียวเหลือปะ
ที่ศพไอ้เหี้ยเนี่ย
ดีว่ะ ไม่ต้องฟาร์มเลยเฮีย
ของโคตรฟรู
โอ้จริงเหรอ
แต่ไม่มีสโคป ได้คามาแต่ไม่มี มาเอาที่กูเนี่ย เกี่ยว
ชุดแม่งเฮี้ยมาก เหลืองอ๋อยเลยเฮีย
เหี้ยยังจะแต่งตัวอีกนะ กูว่าไม่เหมาะมากเลยนะเสื้อเหลืองเนี่ย เห็นแต่ไกลเลยนะ
ชุดคนจริง เฮ้ยมึงไม่เอายาเหรอ
แน่นแล้วเนี่ยตอนนี้ติดเต็มเลยเนี่ยที่ตัวกู
อ๋อเอาเอง
first aid ไปอีกสักอันได้ไหม
มีห้าอันละ
เอามาสองเลย
คือมึงจะเอาหรือว่าจะให้จะให้กูหรือยังไง มึงจะให้กูเราจะเอาไอ้สัตว์แล้วบอกมีเต็ม
จะเอา น้ำเหลือปะ
ไม่เหลือ เหลือกูก็แดกไปแล้วแหละ ดูเลือดกูดิ
แดกดิกูก็แดกไปแล้ว
กูไม่มีไง
ศพพี่อนุนมีปะมีที่อะไรไหม
ไม่มี ไม่มีเหี้ยอะไรครับไอ้เหี้ยเนี่ยยังมีอยู่
ดูแล้วใช่ไหม
เออเฮ้ยมีกระป๋องน้ำเหลือด้วยไอ้สัตว์ใครโยนทิ้งไม่ไม่ยิงขยะวะแม่งกิ้งด้วย
กระป๋องน้ำไอ้นี่หรือเปล่าแดกแล้วกิ้งหรือเปล่า
เออแดกแล้วกิ้ง
เออไอ้เหี้ยกระป๋องน้ำแดกแล้ว
โคตรเจ๋งอะ
เพิ่งเห็นเหรอวะ
เออเพิ่งสังเกต
วันก่อนกูแดกทิ้งทีห้าขวดห้าขวดแล้วก็ปล่อยมันกิ้ง
เฮ้ยวงมาไอ้เหี้ยไปแล้วไม่อยากเสียน้ำ
ไปดิรออะไร โอ้ยเซ็งเว้ย
ชุดกูแม่งโคตรเฟี้ยวไอ้สัส
อยากมี scope ไม่มี scope ได้คาแต่ไม่มี scope อ้าย
มึงเอากระสุน เอ เค ป่ะ
พอละกูจะได้ยิงหมดแม็กหรือเปล่าคามันคงตกใจอ่ะเมื่อกี้เฮียกูวิ่งเข้ามาแล้วก็ชาร์จแม่งแล้วก็ใช้ยูซี่กดหมดแม็กอ่ะ
เหี้ยหลังคาก็มีลูกซองดีนะแม่งมีลูกซองถ้ามีปืนก่อนนี่กูตายเฮ้ยทางซ้ายกูมีคน
มันก็หน้ากูนี่หว่า
กำลังวิ่งเข้าวง
กูขำไอ้สัตว์เขาดูเขาดูเชิงกันอยู่เราแม่ง
รอมันรอ
แดกเลย
มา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 เห็นกูแล้วแน่เลยเห็นกูแล้วเห็นยังมึงเห็นมันยัง
วิ่งดู
เอส ดับเบิลยู สองร้อยสิบ เอส ดับเบิลยู
ใครอะเห็นมึงเห็นกูเนี่ยมันเห็นมึงเหรอ
อ่า
มึงยิงกับมันใช่ไหมโอเค
เฮ้ยสิเสีย
เหลืองขนาดนี้ไอ้สัตว์ไม่เห็นมึงได้ไงโคตรโคตรชัดอะ
ชุดคนจริง
ไหนวะศพตายตรงนั้น
ไป
โอ้ยสโคปมาทีของแต่งด้วยสบายกูละ
ไอ้เหี้ยไม่น่ายิงเข้ามันเลย
นี่ไงมันมีคานี่เอง
ใช่ไม่มีจุกเลยเหรอวะ
มึงมีสโคปไว้ยัง
ยัง ใช้เรดดอทอยู่เลย
โพโลตั้งอยู่ในศพนะ ไม่ลั่นเลย บ้านนู้นประตูเปิดแล้ว คนจริงขนาดไหน ใส่ชุดเหลืองไม่พอวิ่งบนเนินด้วย
อะไร
เอากับเขาสิ หยุดเขาไม่อยู่จริงๆผู้ชายคนนี้
ถ้ามีธง
กูบอกเลยนะพอ
ถ้าแบกธงได้กูแบกธงมาแล้วเนี่ย
พอ พอวิ่งเข้าไอเนี่ยเข้าเงาอะเงาต้นไม้อะชัดกว่าเดิมอีก
กูจะไปไหนกูยังไม่รู้เลยกูวิ่งไปงั้น
เออวิ่งไปเถอะ กูเห็นสภาพมึงแล้วมึงวิ่งไปเถอะไปไหนมึงก็ไม่รอด
ยิงสู้ชนะคูณสี่ใส่คาเลยน้อย ได้เป้าหมายแล้ว
ปืนปืนมึงใช้ใช้ปืนอะไรอ๋อ ยู เอ็ม พี
นี่
จะรับสืบทอดคากูไปไหม
อะไรเอาเล่นเลย ตัวเมื่อกี้ก็มีคาแต่กูไม่ได้หยิบมา
ใช่มีคาด้วย
ไม่มีสโคปไม่ใช่อะไรหรอก เลยไม่หยิบ
ก็กูหยิบคูณสี่มันมาแล้ว
เสียดาย ยูเอ็มพี
แต่มึงก็ใจ
เก็บเสียง
อ๋อโอเคแต่ใจมึงก็ได้นะไอสัตว์วิ่ง โล่งขนาดนั้น
<laughs>
วิ่งโคตรโล่งเลยอะ
ชุดกูแม่งแป่นจริงๆว่ะ ไอ้สัตว์ โคตรแป่น ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาผิดทางไอ้สัตว์
บอกแล้ว บอกแล้ว เข้าหมอกปุ๊บเนี่ย เข้าหมอกเข้าเงาเนี่ยไอสัตว์เห็นชัดกว่าอยู่กลางแดดอีก รถอยู่ฝั่งไหนวะ
ไอ้ต้อง ต้องไปทุ่งหญ้าเหลืองเลย ได้อยู่เออทุ่งหญ้าเหลือง
ได้ยินเสียงรถจอดอะ เหมือนอยู่บนเขาอะ
ได้ยินเลยวะ
เขาด้านซ้ายเราเนี่ย
ทำไมกูไม่ได้ยินเลยวะ ว่ากูเปิดดังเหมือนกันนะ
บ้านไม่น่าจะ
ตัว
ไม่น่าจะนะ
รู้แล้วด้วยไอ้เหี้ย
ประตูนี้มึงเพิ่งเปิดหรือไง
ไม่ได้เปิดที่อะไรเลยเดินเข้ามาธรรมดาเลย แม่งเปิดทุกหลังอะ เฮ้ยรถมาแล้ว
น่าจะเป็นเศษซากอารยธรรมรูทไปแล้ว
มารถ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  รอรอรอถ้ามันจอด รอให้มันจอด อ่าแม่งขับไป รอดตัวไปนะมึง เฮ้ย
หรือว่าดวงมึงยังดี
ทำไมประตูนี้มันปิด
ถึงว่าแต้มบุญมึงสูงมาก
มันเหรอ
มันเนี่ยกูเนี่ย
ไปไปไปหาไปหาเสียงเนี่ย
ถือว่าแต้ม ไปหาเสียงด้วย
สายบู๊เออเราสายบู๊
ไอสัตว์เดี๋ยว กูกูซื้อกูซื้อเอาก็ได้กูไม่หาเสียงอะกูซื้อเอา นี่มึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีชุดนี้จริงๆไปหาเสียงด้วย
ดูชุดกูดิ ไม่เป็นไรให้เกียรติชุดกูด้วย
เห็นสภาพแล้ว
ข้างหลัง ไปข้างหลังตามมาข้างหลังซ้ายข้างหลังซ้าย อัดเลยอัดเลยอัดเลย
ขำ
เอาคูณสี่มาให้กูดีมาก
กูขำ
มี first aid นะตรงนี้
โอ้ยเยอะแล้ว ที่กูก็เยอะแล้ว
ต่อต่อ หาเสียงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดการกับตัวเองแป๊บ โอเค
ตัวเมื่อกี้รู้จัง
รู้อยู่รู้เสร็จแล้ว กูขำ
เอาสายบวกอยู่แล้ว
สัตว์วงไปต่ออีก เกลียดจังวะ ยิงกันบนบ้านเนี่ยนะ
กระท่อม น่าจะ
กระท่อมนี้มีประเด็น
คิดว่าน่าจะใช่ เมื่อกี้มึงยิงยิงมึงยิงไปตัวหนึ่งใช่ปะ
ใช่แต่เหมือนจะมึงจะฆ่าหมดเลยเพราะกูไม่ได้ขึ้นคิว
อ๋อเหรอ อ้าวกูยิงโดนมันสองแล้ววะ
อ้าวไอสัตว์เสียงรถจอดอยู่เนี่ย
เออ เหมือนรถจอดเลย
ดีๆนะกูไม่ได้เข้าไปกูไม่ได้เข้าแบบมึงนะกูดูข้างล่างนะ
โอ้ยสามคันเลย
ฮะ
รถสามคัน
บะเลว
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเจอแล้ว
บอกแล้วกูดูอยู่ข้างนอก
เยอะเลยนะ
เออเออ
ตาย
อ้าวไอสัตว์บอสคิว
กูกูยิงมัน
กูอ้อมหลังพอดีไงแล้วกูก็ยิงไปด้วยพอดีแต่กูยิงตอนมันเป็นศพแล้วไง มันเลยขึ้นว่ามึงคิวไง
ไอ้สัส เกือบตายเหมือนกันกู
แหมชุดช่วยชีวิตมึงไว้นะ
เออ
ชุดมึงนี่
รถนี่ก็สตาร์ทไม่หยุดเลยเฮีย
สิทธิ์จริงๆ แดกน้ำแดกยารัวๆไป
มี มีกระป๋องเหลือป่ะวะ
อะไรกระป๋องเหรอ
เอออยากได้กระป๋อง
Energy Drink กูมีสอง Painkiller กูมีหนึ่งอ่ะ
เอองั้นไม่เอา
กูควรจะแบ่งให้มึงเท่าไหร่ดิ
มีสองเหมือนกัน
เอา Energy ไปสองเลย
อ้าวแล้วมึงไม่ใช้เหรอกูก็มีสองแล้ว ไม่เอาแล้ว เก็บระเบิดควันไว้ใช้เนี่ย อ่ะ รถเฮียนี่ก็สตาร์ทไม่ยอมดับเลยนะ สามศพเลยวะตรงนี้
ไอสัตว์คากูยังไม่ได้ใช้สักที บูกันชิบหาย วิ่งดีกว่าเราอย่ารถเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออดิ
ไอ้เหี้ยมันไกลนะ
ทันอยู่เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
อ่ะถึงก็ถึงวะ
ถึง
มันวิ่งผ่านทุ่งนะเว้ย
ขอบ ขอบพอดีเฮ้ยทุ่งตรงไหนอ่ะเราก็อยู่แค่ตรงนี้พอเนี่ยแล้วก็อ้อมไปนู่น
แล้วแล้ววงต่อไปอ่ะ
แล้ววงต่อไปเราก็อ้อมไปบนนู่นอ่ะบนเมืองอ่ะเอารถก็รถ <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
มึงวิ่งก็ได้เดี๋ยวกูขับรถไป
ถามถามหานะถามหาอนาคตจากกูจังเลย
มึงคิดดูต้องวิ่งผ่านทุ่งเลยนะเว้ยกูไม่อยากจะคิดเลย
ก็ ก็กูบอกว่าเนี่ยวิ่งไปถึงตรงนี้พอถึงตรงนี้ก็อ้อมไปนู่น น้ำมันไม่มีนะระวังด้วย
มันรถมันสั่นนะวะ ศูนย์ถ่วงไม่ดีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราไปเข้าพอจิงกี่เลยนะ บวกอยู่แล้ว
เออเออ
บวกพอจิงกี่เลย
เอากันก็ได้ เฮ้ยระวังข้างหน้า ไอ้ที่ให้ระวังอะต้นไม้
ก็เออ <laughs> กูเลี้ยวหลบต้นไม้แม่งไหล
แต่แต่มึงจะชนต้นไม้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ย เออไอ้สัตว์ชะตากรรมกูหัวโคตรโล่งเลยไอ้สัตว์ตั้งยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย นี่ก็ต้องหันอยู่ตลอดเวลาหัวกูต้องอยู่ไม่นิ่ง
เออเออเออใช่ใช่
ลงไปเลยไอ้สัตว์ไม่ต้องสนใจ ยังไงวะ
ขึ้นไม่ได้ ต้องขึ้นขอบ เฮ้ยมาเลยเริ่มจากบ้านไหนดี เริ่มจากบ้านนี้
นี่เลยแล้วกัน
โอ้โห
ต้องเลือกเยอะ
เฮ้ยเรามีคูณสี่อ่ะเราหาชั้นสองไปยิงพวกที่มันวิ่งผ่านทุ่งดีไหม
แน่ เลือกเยอะไม่ดี
โอ้โหวงอยู่ในวงอ่ะวงอยู่ในเมืองจริงด้วย
วงอยู่ในวงด้วย
เออ
นี่วงในวงเลยเหรอ
เออเลย บ้านฝั่งอีจะมีไหมนะ
วง กูดู เอ็น อี อยู่นะ มีรถจอด
เออ
เก้าคนเหลือน้อยจังวะ
อ่าแน่แน่แน่
ไม่ใช่ว่าอยู่ในบ้านนะหันหลังมายิงกูโป๊ะแหก
ฝั่งเอ็น ฝั่งเอ็นยิง
ได้ยินเสียงเหรอ
อืม
ไม่ได้ยินวะ
ได้ยินอยู่ ตอนที่มึงกำลังพูดพอดี ตรงตรงนี้มันมองไม่เห็นนี่
แคมป์ไว้ก่อนก็ได้ ว่ากัน บอกได้แค่ว่าแข็งไว้
เฮ้ยนั่นเงาหรือคน หรือว่ามันเป็นเงาคน
วิ่งมันดิทุ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมารถก็ได้วิ่งมาวิ่งมา
เหมือนจะไม่มีว่ะ หาไม่เจอก็ไม่รู้
นี่มึงฆ่าไปห้าแล้วใช่ไหม
เออ รู้ได้ไงวะ เฮ้ยเจอแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ ตรงไหน
เอส อี ไกลเลยขอบขอบวงเลย
โอ้ ไม่เห็นเลยอะไกลจริงกูมองไม่เห็นนะ
ไอ้บัง
โอ้โหโคตรไกล หลบหลังต้นไม้ไปแล้ว ไม่เห็นแล้ว
ต้นไม้บังยิงไม่ได้เหมือนกัน
ไกลขนาดไหนวะกูไม่รู้ด้วย มึงสุ่มเลยเนี่ย
สามร้อยเมตรมั้ง สามสี่ร้อยเมตรอะ วิ่งไปไหนวะกูมองไม่เห็นมันแล้ววะ มึงเห็นมันอยู่ปะ
ยิงสุ่มยิงสุ่มไม่เห็นไม่เห็น
มันหมอบหรือวะไอ้เหี้ยต้นไม้เขียวเนี่ยตัดได้ไหม
ต้นไม้
แม่งบังกู
<laughs> เหี้ยเอารถไปชนตัดได้ไหม ทางนี้ก็มีนะทางหกสิบ เอ็น อี หกสิบอะไรแถวเนี้ย เสียงปืนนะ
มันต้องคานมาดิเพราะที่นี่มันจะอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาได้ไง
คานี่ยิงให้หมดแม็กแล้วค่อยใส่กระสุน work กว่านะ
อืม
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านทิศร้อยห้าศูนย์ วิ่งมาทิศอีแล้ว วิ่งมาบ้านแดงสองชั้นแล้ว
อันแรกของฉัน อ๋อร้อยห้าสิบของมึงกับของกูคนละอันกันว่ะ
ตรงเสาไฟฟ้า
ร้อยห้าสิบวะ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ตรงไอเสาสัญญาณอะ
อ๋อโอเค
ตรงห
เจอ้แล้ว
องน้ำอะไรตรง
ล่าสุดมันอยู่ที่ห้องน้ำใช่ไหม
ล่าสุดมันวิ่งเออล่าสุดมันวิ่งเข้าไปตรงตรงเสาสัญญาณ กูก็ไม่เห็นมันอีกละ โดนบีบไป ข้างล่างเราปิดประตูหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะ รถมา
รถรถฝั่งกู
ยิงไม่ได้ ติด
เออ เอ็น ดับเบิลยู
ไปดูก่อนปิดประตูยัง
ถ้ามันเข้าบ้านข้างๆนี่เฮียเลย โอ้ยไอสัตว์ฝั่งมันว่ะ
งั้นเราก็ยังอยู่ในวงไง
แต่เราจะออกยังไงล่ะ ออกได้ปะวะ
ออกได้
ออกได้อยู่ได้อยู่ เฝ้าบ้านนี้ต่อ บ้านโกดังอะ แม่งมันไม่วิ่งมาจริงๆเหรอวะ เสียงยิง
มันมาร์กเหลือง จะมองไม่เห็น
ดูฝั่งไหน
ติดกำแพง แบ่งแบ่งกันดูไหม ดูคนละทิศ มีแต่คนซุ่มไม่มีคนออกมายิงเลย ไม่ใจเลย
หายไปเลยนะเว้ยไอไอบ้านโกดังอะ เสาบ้านเสาสัญญาณอะ ผมนี่งงเลยครับ ใกล้เขาเรื่อย
เฮ้ย
ๆออฟก็มา ไปว่ะ ไปแบบช้า
รอรอก่อนก็ได้รอให้มัน เคลียร์กันเสร็จอย่างตรงนั้นตรงนั้นมัน เฮ้ยเจอแล้ว
ๆยิงไม่ทัน
เว้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยไป
เสียลมณ์ใช่ไหม
เออแม่งเพื่อนแม่งชุบอยู่ รีบไป
ชาร์จไหม
เนี่ยกูลองไปชาร์จอยู่ แม่งตายแต่เพื่อนแม่งชุบชุบตรงไหนวะไอ้เหี้ย แถวๆเนี้ย อ๋อเจอแล้ว เอาในบ้านในบ้านในบ้าน
เจอแล้วเห็นแล้วโอ้โหยิงกูเลย ยิงมันยังยิงมันยัง
อีกแล้ว อีกตัวอีกตัว ระวังนะ
ตายตาย
ต้องไปแล้วไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เออ กระสุนจะหมดด้วยไอ้เหี้ย เข้าบ้านก่อน มีคนหรือเปล่านะทำไมประตูมันปิด
เฮ้ยบ้านนี้ไม่ได้ปะ
ได้นี่มีกระสุนเขียวเหลือปะขอสักยี่สิบก็ได้
เออ นี่แหละ สี่สิบเข้าไป
ทำไมประตูปิดวะเหี้ย กูไปดูชั้นบนก่อน
น่าจะรู้ไอตัวเมื่อกี้ก่อนสักแป๊บ เพียบเลย
วงมันมาแล้วไง
เก็บไปแล้วใช่ไหมกระสุนเดียว
ใช่
หกเหรอ
อยู่แถวเนี้ยแหละเหี้ย อยู่ณบ้านไหนจากบ้าน อยู่บ้านแดงทิศ เอ็น ดับเบิลยู
ด้านหลังเราอะ
บ้านแดง เอ็น ดับเบิลยู มันต้องวิ่งก่อนเรา เราวิ่งเข้าวงดีไหมวะ
มันไปจบที่บ้าน บ้านนี่วะหลังต้นไม้หลัง
เอาเป็นว่าตรงเนี้ยหนึ่งตัวมาร์คเหลือง
กูละกูไปทางไหน
ใครปาใครปา
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
มันเตรียมวิ่งมันเตรียมวิ่ง รอเลยรอมาร์คเหลืองมาร์คเหลืองเตรียมวิ่ง
เออกูอยู่ข้างนอกแล้ว กูอยู่ข้างนอกแล้ว mark เหลืองมาแล้ว mark เหลืองมาแล้วกูอยู่ข้างนอก เฮ้ยเฮียอ้อมหลังกูไอสัตว์ ตรงศพกูตัวนึงเข้าควันไปแล้ว เนี่ยในควันมีอยู่ระวัง
ไอ้เหี้ยแถวนี้มี
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
หาที่หลบแล้วปั๊มยาก่อน
พ่อมึงพ่อมึง
มึงได้กี่พันวะเนี่ย
ได้เก้าร้อย
กูได้เจ็ดร้อยหกเจ็ดร้อยเก้าเอ็ด
ไอ้เหี้ยกูโคตรขำ
กูโคตรขำ มันยินติดดิน กูนึกกูนึกว่าแพ้แล้วนะเมื่อกี้
กูก็คิดว่าแพ้แล้ว
ไอสัตว์นี่ถ้าอัดวิดีโอไว้ที่หาสัตว์อะ
ไอ้สัตว์ มันไม่รู้เหรอว่ากูอยู่ตรงนี้แม่งกูยิงไปทั้งสองสามตัว
ไอสัตว์หัวใจจะวายกู
แม่งยังลืนยังนอนแบบโคตรชิลเลยเฮีย วิ่งออกมายิงกูก็ตายเลยสัตว์โคตรเลยกูโคตรลนอะตอนนั้น
ดิ โอ้ยไอสัตว์โอ้ โอ้ยเฮ้ยขนลุกเลยกู
บอกเลยเมื่อกี้กูกำลังจะนอนที่กูนอนไม่กูไม่ได้จะยิงมันนะกูนอนจะปั๊มยา พอกูนอนไปกูเจอมันพอดี
กูกูรู้กูรู้ไอสัตว์พ่อมึงพ่อมึงก็คือมึงตกใจ
กูจะนอนปั๊มยาเหี้ย
ไอสัตว์กูว่ากูก็อ้อมดีแล้วนะ